แอนสิเรียมโพสต์ตัดพ้อเกิดอะไรขึ้นหลายคนร่วมส่งกำลังใจ เกิดอะไรขึ้นกับแอนสิเรียมโพสต์ตัดพ้อสุดเศร้าทำแฟนๆแห่ส่งกำลังใจล้นหลามทำเอาแฟนๆทั่วทั้งโซเชียลถึงกับตกใจและเป็นห่วงเมื่อล่าสุดนักแสดงสาวมากความสามารถอย่างแอนสิเรียมภักดีดำรงฤทธิ์ได้ออกมาโพสต์ข้อความที่เต็มไปด้วยความรู้สึกตัดพ้อและเศร้าใจผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวแม้จะไม่ได้ระบุถึงสาเหตุโดยตรงแต่เนื้อหาในโพสต์นั้นบ่งบอกถึงความรู้สึกหนักอึ้งที่อยู่ในใจจนหลายคนอดสงสัยไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ ท่ามกลางความสงสัยและความกังวลเหล่าแฟนคลับและเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงต่างพากันเข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้อย่างท่วมท้นอยากให้เธอเข้มแข็งและผ่านพ้นทุกปัญหาไปได้ด้วยดีมาติดตามกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับแอนสิเรียม และข้อความที่เธอโพสต์นั้นมีความหมายว่าอย่างไร โดยเนื้อหาที่โพสต์นั้นว่าเพราะเชื่อใจเลยต้องมาเสียใจเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดคำนี้ยังใช้ได้เสมอ อยากได้เงินคืนเพราะคำว่าช่วยคนใกล้ตัวเป็นหนี้ก้องต้อย งานนี้ทำเอาแฟนๆที่ติดตามต่างเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นกันจำนวนมากพร้อมให้กำลังใจและอวยพรให้ได้เงินคืนโดยเร็วอาทิกอดกอดคนเก่งของพี่ เป็นกำลังใจให้น้องผ่านพ้นไปได้ทุกเรื่อง อยู่ข้างๆเสมอนะคะแม่ ร่วมเป็นกำลังใจให้คุณแอนสิเรียมได้รับเงินคืนครบทุกบาททุกสตางค์นะครับ ทางทีมงานเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะครับขอบคุณครับ